สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะพบพอก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มากับเมนู ข้าวผัดฝีมือบ่าวดีค่ะ แกงสายบัวค่ะพี่น้อง แกงสายบัวฝีมือคุณแม่ค่ะ เห็นบอเห็นบอฮะ แล้วก็มี อ่อม อ่อมเนื้อค่ะ แม่แกงสายบัวใส่ปลาแดกบ่ อืม แกงสายบัวบ่ใส่ปลาแดกค่ะ กินได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฝีมือคุณแม่ค่ะ แต่ว่าก็บ่เผ็ดดอก ข้าวผัดพร้อมพี่น้อง คุณยายบ่เฮ็ดเผ็ดคุณยายว่า ไม่ทำเผ็ดว่าซั่นว่า มามามาตั้งกล้องบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องพี่น้องเอื้อนก็ลงเทปแล้วค่ะ เห็นบ่ หน้าใหญ่หลังเนาะ เอื้อนก็ลงกรุงเทพแล้ว สิไปตัดไหมพี่น้องนะคะ ตัดไหมนะคะ ตัดไหมปีกจมูกเด้อค่ะ อืม เล่าประสบการณ์ในการทำศัลยกรรมครั้งแรก ว่าเถาก็เคินศัลยกรรมว่าดอกพี่น้อง ตัดปีกจมูกพี่น้องค่ะ ไม่ได้เสริมนะคะ ตัดแค่ปีกเฉยๆ แตกต่างไหมคะทุกคน อืม ตัดปีก ก็เก็บดอกพี่น้อง อืม ตอนแรกเพิ่งก็ฉีดยาซ่าใส่ ฉีดยาซ่าใส่ปากสองข้าง แล้วก็ปีกฉีดใส่ปีกจมูกสองอัน สองข้างอีกเนาะ มานี่ก็รอยาซ่า ยาซ่าทำงานพี่น้อง ประมาณครึ่งชั่วโมง อืม ประมาณครึ่งชั่วโมงก็นอนถ่านอนหาเนาะ นอนหาเสร็จแล้ว แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่โดนค่ะพี่น้อง ประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้ว บ่เจ็บพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าอันคายยาซ่าอยู่บัดนี้หลังยาซ่าคายแล้ว ก็บ่ได้เจ็บแบบปวดแห้งดอก มันสิเจ็บพอยิดๆๆๆๆพอเฮาทนได้นะคะพี่น้อง อืมพอเฮาทนได้เนาะค่ะ ก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังประสบการณ์เทื่อแรกเนาะ ตัดอยู่ คลินิก อีลิทคลินิก อีลิทคลินิก กรุงเทพลาดพร้าวค่ะ ซอยยี่สิบสี่ อืม อืม เหลือแต่ไหมพี่น้องดำๆนะ พอฉีดยาซ่าแล้วแล้วเนาะ ตัดแล้วยิบเรียบร้อยแล้ว เฮาก็นอน นอนถ่า นอนถ่าบัดนี้หมอก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เอามาไว้เฮาเบิ่งให้พี่น้องส่วนที่เพิ่นตัดออกให้นะคะก็หลายเติบนะคะพี่น้องเพราะว่าแต่กี้ของก้อยคือปัญหาก้อยปีกจมูกมันบานปีกจมูกบานแล้วก็บางด้วยนะคะคือปัญหาก็คือว่า เราก็อยากปรับเปลี่ยนโหเฮงด้วยเนาะพี่น้องปรับเปลี่ยนโหเฮงนำมันสินะ บางทีก็ถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็กจังซี่นะพี่น้องเรายังบ่ทันได้ฮอดเวลาที่จะเฮ็ดเนาะค่ะพอมีโอกาสแล้วก็ พอมีกำลังทรัพย์ที่จะเฮ็ดก็เลยไปเฮ็ด นะคะพี่น้องไปอยู่เกาหลีก็คือมันบ่มีเวลาเฮ็ดเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดแต่งานเนาะค่ะก็สิประมาณนี้ตอนแรกก็มื้อแรกก็เจ็บปากก็สิบวมโป โป โปแห้งแล้วก็หน้าเนี่ย ไม่ได้ล้างแบบไม่ได้ล้างแบบน้ำโลมเด้พี่น้องเอา เช็ดเอาน้ำเกลือเช็ดนะคะน้ำเกลือก็เช็ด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 ออกเนาะค่ะเนาะลิปก็ทาบ่ได้ว่าท่านอยากทาลิปทาหยังจั่งซี้นะที่แรก วันคนป่วยปากก็ย่วงเนาะพี่น้องอืม มาบอกให้พี่น้องฟัง นะคะเพื่อผู้ใดอยากไปเฮ็ดเนาะค่ะอืม เจ็บก็ เจ็บแบบพอทนได้อะไม่ได้เจ็บแบบทรมาน มือแรกมาบวมก็เฮ็ดมายังมือแล้วเนี่ยเก้ามือนี่เอิ้นมือที่สิบก็ไปตัดไหมแล้วค่ะตัดไหมแล้ว อืม ตัดไหมเรียบร้อยแล้วค่ะพรุ่งนี้ ก็สินั่งรถทัวร์ลงไปค่ะถ้ารถเจ้าของไปรถมันติดค่ะพี่น้อง รถทัวร์สะดวกกว่าเราไปลงนครชัยแอร์ลงนครชัยแอร์เสร็จก็นั่งแท็กซี่ไป ก็ประมาณถ้ารถติดก็อย่างน้อยก็ร้อยหนึ่งอืมถ้ารถบ่ติดก็สิประมาณเจ็ดสิบบาทนี่ล่ะพี่น้องมื้อที่ลงไปกับลูกสาวค่ะ ลูกสาวพาไปเป็นหมู่ คนก็ไปเฮ็ดหลายอยู่พี่น้องคลินิกนี่ก็ได้ กินไปนำบ่พี่น้องฟังไปนำเนาะค่ะ อืม แตกต่างไหมคะทุกคน เห็นความแตกต่างบ่พี่น้อง อืม ยุง บ้านผู้ใดยุงหลายบ่ มื้อนี้ยุงหลายหลายเลย อืม อืม กินข้าวผัดก่อนพี่น้องอยากกินตำบักหุ่ง อยากกินตำกุ้งสด อยากกินตำปูปลาร้าก็อดเอาก่อนค่ะ อดเอาก่อนอันนี้ยังขยับปากได้แล้วมื้อแรกนี่ขยับปากบ่ได้เลย กินแบบว่าหูบเอากินในต้นน้ำข้าวต้ม โจ๊กกันนะของเธอมันบางนี้มันตึงมันตึงมันขยับบ่ได้ มันตึงแห้งนะคะ เห็นนั่น พี่ๆเพื่อนๆกินตำหุ่งตำซั่วขนมขนมจีนนั่นเสียคืออยากได้พี่น้องคืออยากบักคักคัก คืออยากแห้งเลยเวลาแต่ว่าเวลาเศร้าแล้วสิอยากบ่ <laughs> เนาะพี่น้องอืม อืม อืม วันนี้ก็สิไปซื้อตั๋ว ตั๋วรถทัวร์ค่ะ ซื้อตั๋ว อืม อืม สวยไหมทุกคนอืม จมูกตัวเองนะคะจมูกไม่ได้เสริมค่ะแค่ตัดปีกเฉยๆ ยิ้มก็สิยิ้มแห้งว่าท่านใดมันตึงพี่น้อง อืม อืม ซิมออมก่อนพี่น้อง ออมเนื้อกินได้เยอะ โอ้โหขมอำลำดีครับ นี่ยินบอกปิดน้ำอยู่ โอ้ยุง มันผู้ใดยุงหายจังซี่
มันเสียหลาย
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ